จากเกมมือถือที่ครองใจคนทั้งโลก <laughs> สู่โปรเจกต์อนิเมะสุดเซอร์ไพรส์ที่ไม่มีใครคาดคิดครับกับ Garena Free Fire ที่กำลังจะกลายเป็นอนิเมะแบบเต็มรูปแบบ ที่ผมบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยก็ยังงงอยู่เลยว่ามันมาได้ยังไง และไม่น่าเชื่อว่าเราครับกำลังจะได้เห็นเกมที่ไม่มีประตูเกมนี้สู่อนิเมะที่ทั้งโลกนั้นจับตามองกับ Garena X Kadokawa โปรเจกต์แอนิเมชันสุดบ้าที่มึงมาได้ไงวะเนี่ย กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel Anime Zone โซนมันๆของคนวัยโซนนั่นเองนะครับแม่ข่าววันนี้เนี่ยมันช่างชวนอารมณ์ดีซะจริงๆนะ เอาล่ะก่อนจะไปข่าวเนี่ยผมว่าต้องมีหลายคนที่รอล้ออนิเมะเรื่องนี้ว่ามันจะมีฉากเปิดประตูไหมพี่ ซึ่งกูก็ไม่รู้ครับ เพราะในตัวอย่างเนี่ยมันมีแค่วิ่งไปแล้วก็โดนเขาแทงเข่า คือมึงวิ่งไปให้เขาแทงเข่าเนี่ยนะ เออ นั่นแหละนะครับ โดยโปรเจกต์นี้เนี่ยมันมีประกาศออกมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วครับ มันเป็นการร่วมมือกันระหว่างคาโดคาวะและการีน่านะ แต่มันไม่ใช่คาโดคาวะแบบที่เอา light novel มาทำอนิเมะคาโดคาวะใหญ่ของญี่ปุ่นอะไรอย่างนั้นนะครับ มันเป็นบริษัทลูกที่อยู่ภายใต้การควบคุมของคาโดคาวะอีกทีหนึ่งนั่นก็คือบริษัทสิงห์อยู่นะครับ สิงห์อยู่เนี่ยเป็นสาขาคาโดคาวะจีนก็แล้วกันนะ ก็เป็นบริษัทที่จะมาควบคุมดูแลการผลิตของแอนิเมชันเรื่องนี้นี่แหละ โดยโปรเจกต์นี้ครับก็ไม่ใช่แค่เอาชื่อเกมมาแปะว่าอนิเมชั่น Garena Free Fire เฉยๆนะครับ แต่จะเป็นอนิเมะต้นฉบับ original หรือว่าอนิเมะที่มันไม่เคยมีบทหรือว่ามังงะมาก่อนนะนะ ที่เขาเรียกว่า original อนิเมะเอามาเล่าเรื่องราวใหม่ทั้งหมดครับ โดยใช้คาแรคเตอร์ใน Garena Free Fire นั่นแหละ แล้วก็จะมีฉากสู้ฉากบู๊อยู่ในโลกแบบเดียวกันกับเกม Free Fire ที่เพื่อนๆ น้องๆ หนูๆ ชอบเล่นกันนะนะ ซึ่งโปรเจกต์นี้เนี่ยก่อนหน้านี้มันก็ยังเป็นแค่การพูดคุยแล้วก็ข่าวลือๆกันนะครับว่ามันจะมีการสร้างจนเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ทาง Free Fire Anime เนี่ยก็ได้ถูกเปิดตัวในงาน Licensing Expo สองพันยี่สิบห้า ที่ลาสเวกัสพร้อมปล่อยทีเซอร์แรกออกมาให้แฟนๆ ได้ชมกันนะ ซึ่งในตัวอย่างเนี่ยเราก็จะได้เห็นตัวละครหญิงใส่ชุดสีเหลืองในแบบเหมือนเกมเลยนะครับ แล้วก็มีฉากแอคชั่น ฉากต่อสู้วิ่งหลบกระโดดนู่นนั่นนี่ มีความดิบความ real ตามสไตล์เกม Battle Royale แบบชัดเจน ซึ่งกลิ่นอายของโลกอนาคตผสมกับความโหดของเกมเอาตัวรอดเนี่ยก็ถูกถ่ายทอดออกมาในตัวอย่างนี้แหละ ซึ่งแน่นอนครับว่าลายเส้นเนี่ยมันมาแบบการ์ตูนญี่ปุ่นแบบชัดเจนนะ ไม่ได้เป็นการ์ตูนจีนอนิเมะจีนอะไรทำนองนั้นเลยนะฮะ และสำหรับใครที่ไม่รู้จักเกม Garena Free Fire เนี่ยเดี๋ยวผมแวะให้แป๊บหนึ่งนะครับ โดย Garena Free Fire เนี่ยมันเป็นเกมมือถือครับที่ถูกเปิดตัวครั้งแรกเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็เป็นเกมที่มียอดดาวน์โหลดสูงสุดบนมือถือในปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นเกมแนว Battle Royale ที่มันคล้ายๆกับพวก พับจี นั่นแหละครับ แต่ความพิเศษของมันเนี่ยก็คือการที่ไป collab กับอนิเมะชื่อดังเยอะแยะมากมายรวมไปถึงหนังหรืออะไรต่างๆที่มันเป็น pop culture ที่ฮิตอยู่ในช่วงนั้นๆ นั่นแหละครับเลยเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้ผู้เล่นทั่วโลกตอนนี้เนี่ยมีมากกว่าร้อยล้านคนไปแล้ว แล้วก็ยังเป็นปรากฏการณ์ในปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มั้งที่มันเคยขึ้นไปเป็น top chart top download อันดับหนึ่งในพวก Play Store App Store อะไรทำนองนั้นเลยนะ นั่นแหละครับ ก็คือ Garena Free Fire นะสำหรับใครที่ไม่รู้จักหรือถ้าอยากรู้จักเยอะกว่านี้ครับ อยากจะลองไปเล่นดูแล้วไม่อยากจะไปเริ่ม ไอ ดี ไก่เนี่ย ก็สามารถไปหา ไอ ดี เกม Garena Free Fire หรือ อาร์ โอ วี รวมไปถึง Valorant Roblox ได้ที่เว็บนี้เลยครับกับ
ไอ ดี Six Shop ศูนย์รวม ไอ ดี เกมแท้คุณภาพสูง รับประกันทุก ไอ ดี ไม่มีเกลือปลอดภัย เชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมบริการหลังการขาย อย่าเสี่ยงกับ ไอ ดี ปลอม หรือของเกลือมั่นใจได้ทุกการสั่งซื้อที่ ไอ ดี Six Shop
นั่นแหละฮะเว็บดีเว็บดีอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับเขาจะได้จ้างผมต่ออ่ะทีนี้กลับมาที่ Garena Free Fire กันดีกว่านะครับว่าทำไมมันถึงประกาศเป็นอนิเมะได้นะ ซึ่งส่วนตัวอันนี้ส่วนตัวนะครับผมคิดว่าตัวเกมมียอดดาวน์โหลดสูงสุดในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ใช่ไหมแล้วตัวผู้เล่นเองเนี่ยก็มีมากกว่าร้อยล้านคน มันก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ที่เขาอยากจะขยายฐานตลาดผู้เล่นของตัวเองออกไปให้มันเยอะมากขึ้น และตัว Garena เองเนี่ยมันก็มีการ collab กับพวกอนิเมะเยอะแยะมากมาย Attack on Titan ไซตามะ นารูโตะอะไรพวกนั้นเป็นต้น ผมว่ามันก็ถึงเวลาแล้วแหละที่เขาอยากจะทำอนิเมะเป็นของตัวเอง เพื่อมาจับตลาดอนิเมะแบบจริงๆ จังๆ สักทีนะ แต่มันก็มีความน่าเป็นห่วงอยู่ตรงที่ว่า Garena Free Fire เนี่ยมันไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรที่น่าสนใจขนาดนั้น ตัว setting โลกหรือว่าตัว world building ของมันเองเนี่ยก็ไม่ได้มีความ unique เหมือนพวก Arknights Blue Archive สาวม้า หรือว่าเกมต่างๆ ที่มันเคยสร้างเป็นอนิเมะเนี่ยพวกนั้นมันก็จะมีพวกแบบ world building setting เรื่องที่มันมีความน่าสนใจอยู่ในตัวเกมอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่า Garena Free Fire เนี่ยมันคือ Battle Royale กระโดดร่มลงไปชูกังชูกังวงบีบ เนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเล่ายังไง หรือมันจะเอา setting แค่นี้แหละ หรือเขาจะปรับ setting ใหม่ให้มันมีความน่าสนใจเนี่ยอันนี้ก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับแต่ว่าความน่าสนใจจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่การประกาศความร่วมมือหรือว่าเกมอันดับหนึ่งใน Play Store นะครับแต่ว่ามันคือชื่อผู้กำกับครับโดยผู้กำกับที่มาดูแลโปรเจกต์นี้เนี่ยมันก็คือคุณเคนทาคาฮาชิชายคนนี้ถามว่าเขาทำอะไรมาก่อน เขาทำทั้งคางูยะซัมมะคิเมสึโนะไยบะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นทั้ง Key Animator Storyboard Second Key แล้วก็ตำแหน่งอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายครับ ซึ่งทำแต่เรื่องเด็ดๆ ดังๆ ทั้งนั้น Promised Neverland จูจูสึไคเซนโจโจ้ Fate Stay Night The Movie อย่างเงี้ยโค้ดกีอัสอย่างเงี้ย คือมันไม่ใช่คนธรรมดาที่แบบอยู่ๆเอาใครก็ไม่รู้มากำกับ แต่นี่คือชายผู้ที่ฝากฝังผลงานอนิเมะผ่านหูผ่านตาพวกเรามานักต่อนักแล้วครับ ซึ่งผลงานล่าสุดแบบล่าสุดจริงๆของพี่แกเนี่ยก็คือการทำโอเรดาเกะ Level Up นาเคนหรือว่า Solo Leveling Season สอง ซึ่งมันก็เป็นผลงานกระแสเป็นอนิเมะที่หลายคนชื่นชอบใช่ไหมล่ะครับ มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเอออ่านข่าวนี้สักหน่อยก็แล้วกัน เพราะว่า Free Fire เนี่ยเหมือนจะเอาจริงเอาจังจริงๆกับโปรเจกต์นี้ และสำหรับสตูดิโอผู้ที่จะมารับผิดชอบหน้าที่การผลิตในครั้งนี้ก็คือสตูดิโออย่าง Candy Box นั่นเอง โดยสตูดิโอนี้ครับก็ถนัดนักแลแหละสำหรับการทำอนิเมะจากเกมนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็มีผลงานอย่าง Azur Lane สอง ภาคนะครับ แล้วก็มี Blue Archive The Animation ด้วย ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่น่าสนใจในปี สอง พันยี่สิบหก นี้นะครับไม่ใช่โปรเจกต์ไก่กาอาราเล่ที่เอาใครก็ไม่รู้มากำกับหรือว่าบริษัทหรือว่าสตูดิโออะไรก็ไม่รู้มาสร้างแต่มันคือคาโดคาวะสาขาจีนครับรับรองว่ามีเงินทุนให้ใช้เหลือเฟือและยังมีสตูดิโออย่าง Candy Box ที่ก็พอมีงานมีการและเคยดัดแปลงเป็นเวอร์ชันทีวีซีรีส์มา สามสี่ เรื่องแล้วก็ยังมีอนิเมะของเขาอีกอย่างเรื่องเบเกอร์นั่นเองนะซึ่งก็ใครที่เป็นแฟนๆค่ายนี้เนี่ยก็รอติดตามชมกันได้เลยในปี สองพันยี่สิบหก นี้ไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับว่าจะเป็นอนิเมะก่อน Genshin Impact ที่ประกาศไปตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าจะมีอนิเมะให้ดูแต่กลับกลายเป็นว่าเราได้ดูเกมจาก Garena Free Fire ก่อนเกมจาก Genshin Impact เป็นอนิเมะซะอีกซึ่งไอตัว Genshin Impact เนี่ยผู้คนก็รอดูรอชมกันทั่วโลกแต่มันเป็น Ufotable ไงหลายคนก็น่าจะรู้ว่า Ufotable ตอนนี้เขาติดอะไรอยู่นะครับ ก็นั่นแหละมันเลยกลับกลายเป็นว่าคาโดคาวะ X Garena เนี่ยดันจะมาก่อนซะอย่างนั้นนะหลายคนก็มีการคอมเมนต์แบบแซวๆกันนะว่าถ้าเกิดจะเป็นอนิเมะที่เคารพต้นฉบับจริงๆเนี่ยมันจะต้องไม่มีประตูนะครับหรือจะเป็นอนิเมะที่ดีเนี่ยมันต้องภาพเป็นดินน้ำมันหรือจะเป็นการแซวประมาณว่าโอ้อนิเมะน่าสนใจมากครับแต่ผมก็ไม่เล่นเกมอยู่ดีอะไรทำนองนั้นนะฮะเออแล้วเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับมีความสนใจในอนิเมะเรื่องนี้ไหมหรือว่ามีความสนใจในตัวเกมอยากจะอธิบายพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เช่นเคยนะครับเอาละสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมแล้วก็ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะหรือว่าใครที่ยังไม่เคยกด sub กดไลค์กดติดตามให้กันเนี่ยก็กดกันหน่อยนะครับกดกระดิ่งกิ้งๆไว้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจาก Anime Zone นะครับและก็เพื่อการพุ่งทะยานสู่ แปดหมื่น Subscribe ครับอย่าลืมกด sub กันนะมีกี่ ไอ ดี เนี่ยเอามากดกันให้หมดเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะถ้ากดให้กันเนี่ยผมจะดีใจมากๆหรือใครที่กดแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสุดท้ายนี้ครับขอขอบคุณ Membership ทุกท่านที่สมัครสมาชิกกันเข้ามานะครับกด Subscription ให้กันทุกเดือนเลยนะก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะลง Exclusive Content เอาไว้ให้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวจัดของเด็ดของดีให้เลยอีกไม่นานเกินรอแน่นอนฮะเอาละสำหรับวันนี้ก็คงจะมีมาฝากเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้รักน้ำรักปลารักซากุระบายล็อกเอาท์